สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านสวัสดีแฟนคลับทุกคนเลยนะคะวันนี้เราก็มาพบปะเจอกันกับ ช่อง เย็นจิตพารวยนะคะวันนี้เป็นวันที่ 19 พฤศจิกายนพ.ศ. 2567 นะคะ ก็ยังเป็นพ.ศ.เดิมอยู่นะคะ <laughs> แล้ว67ออกหรือยัง <laughs> นะคะ เรามาตามแนวทางกันต่อเลยนะคะเริ่มงวดใหม่ นะคะ เราก็มาสนทนากันมาพูดมาคุยกัน นำแนวทางมาพูดคุยกัน เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะขึ้นอยู่กับ ดวงบุญวาสนาของเราว่าเราชอบหรือเปล่า นะคะ เราจะชอบไหมนะคะ ถ้าเราชอบเราก็แคปหน้าจอแล้วก็ กดไลค์กดแชร์ ถ้าเราไม่ชอบเราก็เลื่อนผ่านไปนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ แนวทางจะได้มาปู่ชัยภูมินะคะ ปู่ชัยภูมิให้มาที่198เลขล่างให้07นะคะสาวดำตัดให้เลข2ตัวบนล่างจะมี19 18 98 08 09 71นะคะพิจารณาดูนะคะ ความชอบขึ้นอยู่กับจิตใจของเราว่าเราชอบหรือเปล่านะคะ อากาศหนาวแล้วก็ที่บ้าน FC หนาวหรือเปล่าจ๊ะ หนาวไหม เนาะ หนาวค่ะกลางวันร้อนร้อนกลางวันร้อนกลางคืนหนาวพอเสร็จแล้วก็ตื่นขึ้นมาก็เป็นหวัด เป็นน้ำมูกไหลเป็นน้ำหูน้ำตาไหลนะคะ มันเปลี่ยนแปลง กลางคืนหนาวจัดกลางวันร้อนจัดอย่างเงี้ย นะคะ ร่างกายสังขารของเรามันก็เปลี่ยนแปลงไปตามมันปรับไม่ทันนะคะ ตื่นเช้าขึ้นมาเป็นน้ำมูกไหลทุกเช้าเลยแต่พอตอน สายๆมาก็หาย พอโดนความร้อนแล้วก็หายละ พอตอนกลางคืนอากาศเย็นนอนหลับตื่นขึ้นมาน้ำมูกไหลเลยนะคะ เป็นเรื่องของ ร่างกายสังขาร ปรับไม่ทันกับบรรยากาศ <laughs> เราก็มาดูแนวทางกันเลยนะคะ นั่นก็เป็นเลขของปู่ชัยภูมินะคะ198และ07 198 07ชอบไหมคะ18 19 19 18 98 09 08 71ถ้าเราชอบเราก็แคปเอาไว้แล้วไม่ชอบเลื่อนผ่านนะคะ FC ทุกท่าน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังแรงใจเย็นจิตพอทีด้วยนะคะ ทีนี้เราก็มาเดินทางต่อ อยู่ตรงไหนเอ่ย ค่ะอันนี้เป็นของงวดที่ผ่านมานะคะ งวดที่ผ่านมาปู่ชัยวานก็เข้าเต็มๆเหมือนที่ท่าน เอาดำได้ลงได้เอาลงให้ท่านดูไปแล้วครั้งหนึ่งเนาะ จ้ะ ปู่ชัยวานค่ะ งวดนี้ท่านก็ยังไม่ทันได้ให้แต่ท่านจะให้ช่วงใกล้ๆเลขจะออกนะคะ ปู่ย่าสวนธรรมค่ะก็เข้าตามนี้นะคะ ปู่ย่าสวนธรรมแม่ย่าเขียวอ่อนให้มาที่735แล้วก็58 735 58นะคะก็เข้าที่38เนาะ อันนี้คือแม่ย่าเขียวอ่อนปู่ย่าสวนธรรมค่ะ อันนี้ก็คือ พ่อปู่เจ๊กปู่ย่าสวนธรรมค่ะ ก็เข้าที่83นะคะ เลขออก38เราถือว่าเข้าเนาะอ้าว ก็ดู นี่คือของงวดที่ผ่านมานะคะ ของงวดที่ผ่านมาแม่ย่าศรีดาจันทร์ก็เข้าที่83เข้าตัวกลับนะคะ ปู่ย่าสวนธรรมอาม่าก็เข้านะคะ งวดที่ผ่านมา ต่อมานะคะ ทีนี้เราก็มาดูงวดต่อไปค่ะ งวดต่อไปก็คือวันที่1ธันวานะคะ วันที่1ธันวาค่ะ1ธันวานะคะอาม่าปู่ย่าสวนธรรมค่ะ1ธันวานะคะปู่ย่าสวนธรรมให้มาที่519และ08นะคะ519 08นะคะสาวดำจับเป็น2ตัวบนล่างให้มี51 59 19 09 01และ08นะคะอันนี้เป็นเลขของอาม่าปู่ย่าสวนธรรมค่ะ ของอาม่านี่งวดที่ผ่านมาของท่านก็เข้านะคะนี่ค่ะงวดวันที่16พฤศจิกายนที่ผ่านมาของอาม่าก็เข้านะคะ อันนี้งวดใหม่ของท่านนะคะ นี่งวดใหม่ค่ะ โอ้ย <laughs> น้ำมูกน้ำหูน้ำตาไหลที่มันมา งวดใหม่นะคะปู่ชัยภูมินะคะ ปู่ชัยภูมิงวดที่ผ่านมาท่านไม่ได้ให้นะคะว่าเมื่อวันที่16พฤศจิกายนปู่ชัยภูมิไม่ได้ให้นะคะ งวดประจำวันที่1 ธันวาคมแม่ย่าบังบดนะคะ แม่ย่าบังบดงวดใหม่นะคะ งวดใหม่ของแม่ย่าบังบดให้มาที่594นะคะ594เลขล่างให้08นะคะเลขของแม่ย่าบังบดนะคะ จะเป็นเลข2ตัวบนล่างมี59 54 94 59 54 94 08 05 08 0 09 05 08 09 05 08ชอบจัดขัดเลื่อนผ่านไปเลยนะคะ FC ทุกท่าน นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีกันทุกคนนะคะในงวดนี้ค่ะตามต่อกันเลยนะคะ